แล้วก็ทุกคนอันนี้ก็คือศาลเขานะคะ ทุกคนจ๋าศาลพระภูมิ อ่าเป็นศาลศาลเหมือนศาลคล้ายๆศาลพระภูมิที่ว่าตั้งหน้าบ้าน ตั้งหน้าอ่าหน้าร้านอะไรประมาณนี้ทุกคนจ๋าก็คงจะคล้ายๆกับศาลพระภูมิตั้งหน้าบ้านและหน้าร้านบ้านเรานั่นแหละค่ะทุกคนจ๋าอันนี้ก็คือ อันนี้เป็นของชาวฮินดูนะคะ ทุกคนจ๋าก็จะประมาณนี้แหละค่ะทุกคน แล้วเขาก็จะมีสิ่งนี้ด้วยค่ะทุกคนจ๋าเดี๋ยวนุ้ยขออนุญาตกลับหน้ากล้องนะคะ ทุกคนเห็นไหมเขาก็จะมีเห็นไหมเขาก็จะมีคล้ายๆแบบเป็น เป็นคล้ายๆกับอ่าคล้ายๆกับขันห้าไหมเห็นไหมคะเป็นคล้ายๆกับขันห้าเดี๋ยวขออนุญาตซูมเข้าไปดูใกล้ๆนี่เห็นไหมคะเขาก็จะตั้งไว้หน้าทางเข้า ข้างในนั้นก็ก็จะมีคล้ายๆกับอ่าคล้ายๆกับพวกดอกไม้มีแล้วก็มีเป็นอ่าหรือขนมลูกอมอะไรตามที่เขาอ่าเชื่อความเชื่อของเขาค่ะทุกคนจ๋านุ้ยจึงนำมาฝากพี่เพื่อนกันค่ะ มันก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งของความเชื่อของศาสนาใครศาสนามันเนาะทุกคนเนาะดูดิอืมเห็นไหมคะมีใครอ่าอ่ามีใครที่ว่ามีความรู้หรือใครที่นับถือศาสนาฮินดู หรือมีความรู้เกี่ยวกับศาสนาฮินดูช่วยเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็บอกรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้นุ้ยฟังหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้รับรู้ในสิ่งนี้ด้วยนะคะทุกคนจ๋านุ้ยจึงนำมาฝากพี่เพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย